สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็มีเมนูเด็ดนะครับผมมานำเสนอนะครับ นี่เลย ครับ นี่ เอียนนะครับ หรือปลาไหลนะครับผม เอามาจากสามื้อนั้นนะครับ เริ่มจากการนี่ครับ หั่นพริกหยวกเลยครับผม นี่ครับ ในระหว่างที่เฮา หั่นบักพริกนะครับผม เฮาก็มา ข้างหม้อนะครับ นี่เลยครับผม เปิดแก๊สครับ เปิดแก๊สนะครับ ถ้าหม้อเดือดนะครับผม แล้วเฮาก็สิเอา นี่นะครับ เอียนนะครับ มาทำการ รวนให้สุกนะครับผม มารอหม้อเดือดครับ ระหว่างรอหม้อเดือดก็มา นี่ก็จะเป็น กระชายนะครับ กระชาย เราซื้อมาจากตลาดเนาะ ล้างเรียบร้อยเลยครับผม นี่ หัวกระชายสดๆนะครับ เราก็สิหั่นยาวเลยครับผม หั่นตอนน้อยๆยาวนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับผม เราก็จะไปใส่ นี่ น้ำเดือดแล้วนะครับผม เราก็จะใส่ เนื้อปลาไหลลงไปครับ ลงไปครับผมอย่าเพิ่งคนนะครับ ใส่ลงไปครับก่อน เราก็จะมาใส่ นี่เลยครับ ถ่าจนน้ำแห้งนะครับผม เราสิถ่าจนน้ำมันแห้ง ครับ นี่ครับผม ระหว่างท่าน้ำแห้งนะครับ เราก็มาหั่นบักเขือท่า บักเขืออ่อนๆนะครับนี่ ในขาวๆ เราก็หั่นตามที่เรามักแหละครับ เราอยากใส่หลายเราก็หั่นหลายๆ เราอยากใส่น้อยเราก็หั่น น้อยนะครับ แล้วแต่คนมักเนาะ นี่ครับ ได้แล้วครับผม น้ำแห้งแล้วเนาะ เราก็ทำการคนจักหน่อย เพื่อที่จะให้น้ำในตอนปลาไหลมันซึมออกนะครับ นี่เนื้อปลาไหลมัน ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้นะครับ เนื้อปลาไหลมันสิบ่แตกนะ มันสิบ่ยุ่ย มันสิยังเป็นเนื้อเป็นตอนคือเก่าอยู่นะครับ ยามเราเอาไปผัดแล้วนะครับ พอใส่พริกแกงใส่ผักลงไปนะครับ มันสิบ่เฮ็ดให้เนื้อปลาไหลมุ่นพร้อมนะครับ นี่มันสิยังให้เห็นเป็นตอนอยู่ เราก็สิได้กินตอนปลาไหลแบบเป็นตอนนะครับ แบบบ่มุ่นนะ นี่คือสูตรนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ ตักพักไว้นะครับผม เพื่อที่จะเอากระทะของเรานะครับ ไปทำการล้างซะก่อนนะครับ บ่ล้างบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเปื้อน มันบ่เป็นตาผัดนะครับ มันสิเฮ็ดให้กระทะไหม้นะครับ พอเราผัดแล้วนี่ พักไว้ให้มันเย็นนะครับ พักไว้ให้เนื้อเย็นครับ ระหว่างที่เราพักให้เนื้อปลาไหลของเราเย็นนะครับ เราก็สิมาเบิ่งเครื่องเคียงหรือเครื่องผัดของเรา นี่ก็คือพริกไทยสดนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ เราก็แช่น้ำไว้ซะก่อน พอเราล้างกระทะเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งไฟใหม่นะครับ เปิดแก๊สนะครับผม เปิดแก๊สบ่ต้องเปิดแรงนะครับ เปิดค่อยๆ ให้ไฟมันเบาๆนะครับ ไฟค่อย บ่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ หลังจากพอให้กระทะร้อนจักหน่อยแล้วนะครับ ถ้าให้กระทะร้อน เราก็ใส่น้ำมันลงไป บ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อครับ ใส่ลงไปแล้วก็ผัด ผัดครับ เฮ็ดน้ำมันให้ทั่วกระทะ เพื่อที่จะบ่ให้พริกแกงที่เราสิเอาลงไปผัดน่ะมันติดกระทะนะครับ ผัดครับผม ใช้ไฟค่อยๆเด้อครับ บ่ต้องใช้ไฟแรง ครับ นี่แหละครับพริกแกงของเรา เราก็ใส่ลงไปพอดีนะครับ เรามักหลายเราก็ใส่หลาย อยากได้เผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดครับ ผัดเรื่อยๆ ผัดจนกว่ามันสิหอมนะครับ เพื่อให้พริกแกงสุกนะครับ ดมเบิ่งครับ หอม หอมเลยครับนี่พริกแกง พอผัดนะครับ จนน้ำมันเข้าไปในพริกแกงนะครับ จนพริกแกงสุก อันนี้สิเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำซุปสูตรพิเศษของผมนะครับ อันนี้เราสิบ่บอกว่าเป็นน้ำซุปอิหยังนะครับ จะใส่เข้าไปผสมกันนะครับ เพื่อความนัว แล้วก็ผัดครับผม ให้น้ำซุปน่ะเข้าไปในตัวพริกแกงของเรานะครับ ให้มันแข็งเลยครับ พอผัดให้มันแข็งแล้วนะครับ เราก็สิทำการใส่เนื้อปลาไหลที่เราพักไว้ที่เย็นแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยครับ ถ้าเราเฮ็ดสูตรนี้นะครับ ปลาไหลเราสิบ่คาวเด้อครับ มันสิมีกลิ่นหอมของพริกแกงกับน้ำซุปพิเศษของเรานะครับ มันสิมีกลิ่นหอมกลบกลิ่นปลาไหลนะครับ มันสิกลายเป็นบ่มีกลิ่นปลาไหลเลยนะครับ เราก็ทำการผัดให้พริกแกงเข้ากับเนื้อปลาไหลนะครับ พอพริกแกงเข้าในเนื้อปลาไหลแล้วนะครับ ก็สิทำการใส่ผักนะครับ พวกบักเขือกับพริกหยวกที่เราหั่นไว้นะครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็ท่าเด้อครับ ท่าจักหน่อยเพื่อที่จะให้มันสุก ให้บักเขือกับพริกหยวกน่ะสุกนะครับ เราก็ทำการคนให้เนื้อปลาไหลขึ้นมาเทิงๆ ให้บักพริกหยวกกับบักเขือนั่นลงไปข้างล่างเพื่อที่จะรับพริกแกงของเรานะครับ ให้มันเข้ากับพริกแกงแล้วก็ทำให้มันรับความร้อนได้เต็มที่แล้วก็สุกนะครับผม วิธีการสังเกตนะครับว่าพริกหยวกกับบักเขือเราสุกนี่ คือเราเบิ่งนะครับว่ามันยุบบ่นะครับ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ถ้ามันยุบแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการปรุงแล้วครับผม ครับนี่ก็คือผงชูรสนะครับนี่ สองพอ รสดี หนึ่ง สองพอ ซอสหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลครึ่งช้อน คน ต่อไปทีเด็ดของเรานะครับ
หัวปลาค่อ
แนวแก้คาว รวงข้าว ใส่ลงไป
บ่ใส่เบิดได้บ่
บ่
ใส่เบิดโลด
ใส่รวงข้าว พอครับผม ใส่หลายมันขิว ขม สุดท้ายครับ ใบกะเพรากับพริกไทย ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม พอใส่ใบกะเพราแล้วก็ผัดลงไป นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ หลังจากนี้เราก็สิไปจัดใส่จานนะครับ ใส่สองจานเลยนะ เพราะว่าจานเดียวคงบ่เบิดนะครับ ตักลงไปเลยครับ หอมครับผม กลิ่นหอม หอมพริกแกงนะครับ แล้วก็หอมพริกไทยนะครับ มีกลิ่นกระชายนำจักหน่อยนะครับ บอกเลยครับว่าเด็ดครับสูตรนี้ พอตักใส่จานเรียบร้อยนะครับ นี่เลย หน้าตาเป็นจั่งใดครับผม เป็นตาแซ่บบ่ มาครับผม ทำการซิมกันเลย ตักลงไปครับ คำใหญ่ๆ นั่นล่ะ ตอนปลาไหลนะครับนั่น กับบักพริกหยวกครับ นั่นเลยครับผม ฮ้อนๆ เลยครับ สุดยอดครับ ว่าแล้วตั๊วครับ คำเดียวบ่พอ ต้องมีคำที่สองครับผม ตามมา นี่ มีใบมะกรูดจักหน่อย โอ้ สุดยอดครับผม ส่ำนี้แหละครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผม อดใจบ่ไหวแล้วครับ ไปแล้วครับ